สวัสดีครับ บี วาย ช่างตุ้มครับวันนี้เราออกมาซ่อม เครื่องที่ บ้านบุญมีนะครับอำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีนะครับ เครื่องมัน เนี่ยครับฟันบดมัน หมดสภาพแล้วลูกค้าไปเชื่อมนะครับมันวิ่งไม่ตรง ครับเนี่ยรอยเชื่อม ครับ ถ้าไปเชื่อมปุ๊บเนี่ยศูนย์มันจะหนีเลยนะครับมันไม่เท่ากันนะครับ มันจะสั่นนะครับเครื่องจะสั่นนะครับอันนี้ผมได้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว อ๋อมันสั่นไม่พอนะครับมันมันทำให้ลูกปืนโมเล่แตกด้วย ครับ อ่ะผมได้เปลี่ยนไปทั้งโมเล่ทั้งจานบด เนี่ยครับรันเครื่องให้ดูเลย เงียบแล้วนะครับนิ่งมาก ครับส่วนใครที่สนใจนะครับ ถ้าเครื่องสีมีปัญหานะครับติดต่อที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับ ปรึกษาได้นะครับทุกอาการนะครับ เรามีอะไรทุกชิ้นส่วนนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ